สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการชำระค่าไฟผ่านแอปพลิเคชัน Shopee กันนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูในคลิปนี้นะ ขั้นตอนแรกก็เปิดแอปพลิเคชัน Shopee กันขึ้นมาก่อนเลยนะครับผม
ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ
ต่อจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมามันจะมีตัวเลือกให้เราเลือกนะครับ เกี่ยวกับการชำระบิลต่างๆนะครับ ก็จะมีหลายบิลเนาะ มีจ่ายบัตรเครดิตได้บิลโทรคมนาคมได้ ซื้อตั๋วหนังได้ น้ำค่าไฟก็จ่ายได้นะครับ ให้เราเลือกตัวนี้เลยนะครับ บิลค่าน้ำค่าไฟนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้มาเลือกการไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงเนาะ ก็ผมจะเลือกในส่วนของการไฟฟ้าของภูมิภาคนะครับ เลือกเสร็จแล้วนะครับ มาที่หน้านี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ก็ได้ สแกนผ่าน Barcode ก็ได้ หรือว่าจะใช้ในส่วนของใส่หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าก็ได้นะครับ ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้เนาะ ใส่หมายเลขอ้างอิงนะครับ เราก็จะมาจิ้มตรงนี้เข้าไปนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ดูตรงบิลนะ มันจะมีเขียนคำว่าหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ย ก็เอาหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าจากบิลนะครับ มากรอกในช่องนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้จิ้มคำว่าตรวจสอบบิลนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นในส่วนของยอดค่าไฟนะครับ ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการนะครับ จิ้มคำว่าชำระเงินนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับในขั้นตอนถัดมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกในส่วนของวิธีการชำระเงินนะครับ ว่าเราจะเลือกชำระเงินผ่านช่องทางไหนนะครับ ก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ วิธีการชำระเงินนะครับ แล้วก็ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะชำระผ่าน Shopee Pay นะครับ iBanking ของธนาคารบัตรเครดิต หรือว่า iBanking Mobile Banking นะครับ เลือกได้นะครับ ยิ่งถ้าใครนะครับผูกบัตรเครดิตไว้กับแอป Shopee นะครับ เพื่อนๆก็มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีตัวเลือกด้านล่างเนาะ ส่วนผมนะครับจะชำระผ่านในส่วนของ Shopee Pay ก็แล้วกันนะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะสะดวกดีนะครับ เพราะผมได้ผูก Shopee Pay กับแอป Shopee เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาใส่ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นะครับ ตรงนี้นะ ใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ จิ้มตรงนี้นะชำระตอนนี้ได้เลยครับผม โอเคนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จิ้มคำว่าชำระตอนนี้ได้เลยนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ยอดเงินถูกต้องนะ ก็จิ้มคำว่าชำระที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ ใส่รหัสของแอปพลิเคชันนะ อันเนี้ยโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการชำระเงินค่าไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชัน Shopee เนาะวิธีนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวกเพื่อนๆไม่ต้องเดินทางออกไปนอกบ้านไปชำระค่าไฟกันแล้วนะครับผมหวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างไม่มากกันเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์นะ หลังจากนั้นเพื่อนๆจะกลับมาตรวจสอบอีกทีก็ได้นะว่าเราเนี่ยชำระเรียบร้อยแล้วหรือยังก็มาเช็คดูนะมีค่าไฟค้างหรือเปล่า ถ้ามาเช็คอีกรอบค่าไฟเป็นศูนย์บาทแสดงว่าเราชำระเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ